ดวงครึ่งปีหลังของทั้ง 12 ราศี ใครดวงดี ใครดวงเฮงมาเช็คกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาตรวจเช็คดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลังนะคะของปี 2567 กันค่ะ เราเดินทางผ่านกันมานะคะจากครึ่งปีแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิต หลายๆคนก็อาจจะ มีเหตุติดขัดในหลายๆด้านค่ะ เรามาตรวจเช็คดวงชะตาในครึ่งปีหลังกันนะคะ จะได้วางแผนรับมือเตรียมตัวนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากการดูดวงในหลักโหราศาสตร์ค่ะ เรามาเริ่มที่ราศีแรกนะคะของจากราศีแบบไทยค่ะ ก็คือราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะราศีเมษนะคะ ดวงเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ โอกาสทางการเงินเด่นชัดมากๆ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอย่างชัดเจนค่ะ จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะต้องเดินทางไกลเพื่อที่จะช่วยให้งานนะคะสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย ในช่วงของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยบ้างค่ะ แต่ก็จะเป็นไปด้วยดีนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเต็มที่ค่ะถือว่าเป็นช่วงที่มีความโดดเด่นมากๆ ยิ่งการเดินทางไกลนะคะ หรือว่าการเหนื่อยกายมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเห็นเป็นผลมากขึ้นเท่านั้นค่ะงานเกี่ยวกับการต่างประเทศก็ไปได้สวยนะคะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องนะคะของสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อย่าหักโหมนะคะทำงานจนมากเกินไปนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักนะคะ ได้สร้างความสนิทสนมแล้วก็สัมพันธ์ที่ดีค่ะ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องความหึงหวงนะคะ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ที่เผลอปล่อยออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจไว้ด้วยค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะได้รับผลดีจากการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ตั้งแต่ เดือนเกิดเป็นต้นไปนะคะ ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ เป็นผลมาจากความสม่ำเสมอที่ทำมา ในช่วงปลายปีนะคะ จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากผู้ใหญ่หรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ ก็จะมีโอกาสคลี่คลายลง ด้านของความรักนะคะ ก็มีโอกาสดีค่ะ ในช่วงปลายปีนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้หัวใจนะคะ กระชุ่มกระชวยความรักก็จะโดดเด่นไปด้วยนะคะ แต่ต้องเช็คให้ดีค่ะ ว่าตัวของอีกฝั่งนะคะ มีคนคบอยู่หรือไม่ หัวใจของเขาว่างอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะจะเข้าใจกันผิดบ้างอยู่เหมือนกันเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ จะได้โชคได้ลาภอยู่บ้างนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน รวมไปถึงมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลด้วยค่ะ ราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงปลายปีค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้ความรู้ ความสามารถแล้วก็ไหวพริบนะคะ จัดการสิ่งท้าทายที่เข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ คนทั้งคู่ก็จะเผชิญเรื่องราวไปด้วยกันค่ะ อาจจะทำให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นด้วย คุณทั้งคู่นะคะจะเก่งขึ้นแล้วก็จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน หากใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ให้ลองคุยลองคบนะคะ กับคนที่อายุมากกว่าตัวเอง หรือว่าเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะค่ะ ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเข้ากันได้ดี ด้านการเงินนะคะ ก็ยังผันผวนอยู่บ้าง แต่ว่าจะมีคลี่คลายได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเองค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความอึดความอดทนนะคะ บางสิ่งที่ยังไม่เห็นผลก็ต้องอดทนรอนะคะ ให้ทำต่อเนื่องไปก่อนค่ะ แล้วผลนะคะจะค่อยๆปรากฏออกมา ให้เราได้เห็นในไม่ช้านี้ค่ะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะคะ จะช่วยให้เจอช่องทางที่ดีเป็นพลังบวกให้กับชีวิตอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงปลายปีหลังนะคะ จะข้องเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนค่ะ แล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต จะมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานที่เด่นชัดขึ้นอย่างมากๆนะคะ การเงินค่ะจะประสบความสำเร็จเด่นชัดเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ และก็เดือนธันวาคมจะมีโชคมีลาภเป็นช่วงโอกาสดีค่ะที่ควรจะต้องกอบโกยไว้ แล้วก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินของเราด้วยนะคะ เพราะว่าอาจจะใช้เงินที่มากเกินตัวมากกว่ารายรับ ในแง่ของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดจะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาทำให้หัวใจปั่นป่วนสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วค่ะ ก็จะมีลูกนะคะ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่ทำงานประจำค่ะจะประสบความสำเร็จอย่างดีมากๆนะคะ จะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นค่ะ ได้รับการสนับสนุนนะคะจากกลุ่มเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคมก็จะนำพาโอกาสที่ดีค่ะในเรื่องของการเงินมาให้ด้วยนะคะ การเงินในช่วงนี้นะคะและช่วงครึ่งปีหลังจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ อาจจำเป็นนะคะที่จะต้องมีการนำมาลงทุนบ้างค่ะ แต่ก็จะเป็นผลกำไรได้กลับคืนมา จะเป็นการลงทุนที่เป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะนิ่งๆกันไปบ้างค่ะ ควรหาโอกาสนะคะ พากันไปเปิดหูเปิดตานะคะ หรือว่าพบเจออะไรใหม่ๆบ้าง ก็จะทำให้ความรักสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยอยากจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะ อยากใช้เวลาส่วนตัวให้มากให้คุ้มค่า หรือถ้าคนที่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์กันแบบที่ไม่ได้ผูกมัดนะคะให้เวลาส่วนตัวแล้วก็เข้ากับคนราศีนี้ก็จะเป็นการดีนะคะที่เขาจะเปิดใจนะคะให้บุคคลคนนี้เข้ามาค่ะ ราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมชาวราศีกันค่ะช่วงนี้นะคะจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามรดกมากพอสมควรค่ะเป็นช่วงเวลาที่ควรจะยุ่งกับธุระของทางบ้านแล้วก็ธุระของครอบครัวรวมทั้งบุตรหรือบริวารด้วยนะคะด้านการเงินก็จะมีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากในช่วงนี้แต่ก็บริหารจัดการได้ดีค่ะคนที่มีคู่แล้วนะคะเขาก็จะโฟกัสในเรื่องของครอบครัวฝั่งผู้ใหญ่คนที่ยังไม่มีคู่หากไปกันได้ดีในช่วงนี้ค่ะก็ควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ของแต่ละฝั่งนะคะจะเป็น สิ่งที่เหมาะสมที่สุดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะก็ต้องเข้าไปจัดการในเรื่องของลูกจ้างเรื่องของบริวารเมื่อถึงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะการเงินจะเข้ามาแบบอู้ฟู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนชาวราศีตุลนะคะดวงครึ่งปีหลังก็ยังเหนื่อยค่ะแต่ว่าจะเป็นการยิ่งเหนื่อยที่ยิ่งดีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลมากขึ้นต้องเข้าไปช่วยจัดการนะคะหรือแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนใกล้ตัวหรือว่าเพื่อนสนิทค่ะในช่วงเดือนตุลาคมนะคะไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนการเงินจะมีความผันผวนค่ะช่วงนี้นะคะความรักก็อาจจะรู้สึกอึดอัดงงในความสัมพันธ์คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ควรที่จะใช้ความอดทนให้มากขึ้นสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจค่ะความโชคดีในช่วงนี้ก็คือนะคะจะเป็นช่วงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังนะคะคอย support ในเรื่องต่างๆบางคนอาจจะแอบช่วยนะคะอยู่ลับๆซึ่งเราก็ต้องช่วยตัวเองอยู่เบื้องหน้านะคะช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยตัวเองก่อนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังค่ะ ราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึงวันที่ 15 ธันวาคมชาวราศีพิจิกนะคะจะเป็นช่วงโอกาสดีของชีวิตเลยค่ะควรเตรียมตัวนะคะแล้วก็วางแผนให้รัดกุมในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะค่อนข้างมากควรวางแผนการเงินให้ดีเพราะว่าดวงการเงินกำลังเปิดค่ะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นกว่าช่วงปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะเรื่องของความรักก็อาจจะยังไม่ได้เด่นชัดเท่าไหร่คนที่มีแฟนแล้วนะคะจะรู้สึกว่าเรื่อยๆค่ะคนที่ยังไม่มีคู่ก็จะเข้ากันได้ดีนะคะกับผู้ที่มีลักษณะผอมและสูงช่วงนี้อาจจะมีความคิดแปลกแหวกแนวไปบ้างเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำความสำเร็จมาให้กับคุณค่ะลองทำอะไรนะคะให้แปลกๆให้โดดเด่นนะคะจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีเข้ามา หากคิดแบบเดิมนะคะ อาจจะเป็นดวงที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ค่ะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงปลายปีมีความผันผวนหลายอย่างเกิดขึ้นค่ะ จิตใจอาจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่นะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็ทำสมาธิให้มากขึ้นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะให้คุณค่ะ หากทำการค้าขายกับต่างประเทศนะคะ จะประสบความสำเร็จดีค่ะแต่ก็ต้องให้คิดให้จัดการในหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะ ด้านความรักเป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ คนที่ยังไม่มีคู่อาจจะยังไม่รู้สึกถูกใจใครในช่วงนี้ การเงินดีขึ้นนะคะ หากมีการติดต่อค้าขายที่ต้องมีการเดินทาง หรือว่าการใช้สื่อออนไลน์เป็นหลัก จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินได้ดีมากๆค่ะ ราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน หรือการเสี่ยงโชคมากขึ้น แต่ต้องเป็นสิ่งที่แปลกแหวกแนวค่ะ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่อาจจะไม่เคยมีมาก่อนเรื่องของการเงินอาจจะยังรู้สึกตึงๆในช่วงนี้นะคะ การใช้จ่ายจะต้องมีความระมัดระวังค่ะ ในแง่ของความรักนะคะ คนที่ยังไม่มีแฟนจะเจอคนที่อายุมากกว่านะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีความคิดแปลกแตกต่างกว่าเราสักหน่อยนะคะ แต่ก็จะเป็นความแปลกที่เข้ากันได้ดีกับเราค่ะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ควรหาโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัดนอกสถานที่นะคะ จะกระชับความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ชาวราศีกุม ช่วงปลายปีมีความผันผวนในเรื่องของการงานค่ะ การเงินก็จะมีรายจ่ายมากอยู่ มีโอกาสดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ชาวราศีกุมนะคะ เป็นนักเสี่ยงโชคที่อยู่ในสายเลือดค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะจะกล้าเสี่ยงมากขึ้นกว่าเดิม พยายามคิดวิเคราะห์ด้วยเหตุผลให้มากๆค่ะ คนที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะโดดเด่นมาก คนที่ทำงานประจำนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงงานค่ะ หรือเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในช่วงปลายปีนะคะ ด้านความรักของคนที่ยังไม่มีคู่ คุณจะเจอคนที่เข้ามานะคะ มากหน้าหลายตา เข้ามาให้คุณได้เลือกมากมายเลยค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ให้พยายามทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ชาวราศีมีนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานที่ทำอยู่ค่ะ หรือจะเป็นการท่องเที่ยวส่วนตัวก็ได้นะคะ มีเหตุทำให้ประหลาดใจเกิดขึ้นระหว่างทางในการเดินทางด้วยค่ะ ด้านการเงินนะคะ ใช้จ่ายเยอะมากในช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่จะต้องพบปะผู้คนนะคะ หรือว่าเดินทางหรือการออกสังคมค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆ พูดจาน่าฟังนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดจาดูดีในทุกแง่ทุกมุม ก็จะทำให้มีคนเข้ามารุมล้อมนะคะ เข้ามาจีบมากหน้าหลายตาเลยค่ะ